เฮ้ยโยสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับเกม Minecraft วันนี้อยู่กับนัทนะครับนัทอยู่ข้างๆวันนี้เราบอกเลยว่าเราจะอะไรนะ
ไม่ครับ ข้าง ฮะ
มาอยู่ด้วยกันแล้ว
อยู่ด้วยกันแล้วมาเริ่มเป็นทีมงานแล้ว
ไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันเลยนะ แบบว่านัทเป็นคนตัดต่อให้ผมในในอนาคตนะครับ
ใช่ กลับมาเป็นทีมงานแล้วครับ
โอเควันนี้ครับอยู่ในเกม Minecraft ในซีรีส์ R One Piece Two Piece
ทูพีซ <laughs>
<laughs> ยังได้อยู่มุกนี้ยังได้อยู่โอเคเรามีกล่อง tier หนึ่งนะครับเยอะมากนะครับแต่เราก็ยัง
ใช่มี tier สองอันนึง
เราก็ยังใช้ผลเดิมอยู่
ใช่ป่ะ tier สองป่ะ
อ่า น้องบอกว่าเลยว่าพี่กินผลสองผลสิไม่เอาครับ
เออได้ผลหนึ่งเข้าคลังเนี่ยเหรอ
คือแบบ เราว่าผลนี้ดีอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่ดีอย่างหนึ่งคือตรงเรือ
เออ
เรือโดนแล้วมันไม่โอเคสักเท่าไหร่ นัด
ไม่รู้ว่าผลนี้ดีสุด
คนไหน
ผลพูดอะ
เออ เอ้ยนัดนัดต่อนัดต่อดิ
เอาสร้างดิสร้างต่อทำไมมันพังแล้ว
เนี่ยข้างในมันมีมันมีหีบเปล่า
ไม่มีแล้วก็เราพังหมดแล้วมันไม่เห็นเรือเลย
โอเคมานัดมาบาย
แล้วเดี๋ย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 ว อ่ะเออเรียง
ย้ายเรือนู้นย้ายเรือนู้นเนี่ย
นี่
เออ โอเคมาขึ้นมา
โอเค
โอเคมาครับผม
ไป
วัน
Let it go let it go
ต้องต้องมีน้ำแข็งไหมเลดี้โก้ต้องมีน้ำแข็งนะ
นี่ไงก็น้ำแข็งอยู่นี่ไงน้ำแข็งอยู่ที่เรือไง
อ๋อ พาที่แล้วต่อเรือกับป้องกว่าจะต่อได้เว้ย มันต้องมันมันไม่เชื่อมกันไง
อ๋อ
ต้องไปฐานไงนะฐาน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 ไม้
ต้องฐานไม้หน่อย
อืมเฮ้ยเรือนี้มีคนปล้นยังวะ
ยังยังไม่มีรอยแตก
ไปนัดส่งนัดไปคนเดียวพอ
จอดดีๆ
เดี๋ยวจอดแบบเท่ๆให้ นะครับ
ปับ
เฮ้ยเรือเรือมีเรือมีที่ขุดมีเฮ้ยมันมีโพรงวะ
นะถ้ามีโพรงแล้วแสดงว่าไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่มันมีกล่องอยู่นะเห็นอยู่
จะไปแล้วก็ได้
นัดเนี่ยมีกล่องอยู่ เออว่ะแต่ไม่มีกล่องสปาวะ
เห็นไหม
<laughs>
มาฟรีอย่างเงี้ย มาทำไมเนี่ย
มา
เอ้ยเดี๋ยว
เกือบ
เกือบเกือบ
เกือบ เห็นอยู่เห็นอยู่
มือไวมือไว
เฮ้ยอยากเอาไอ้ข้างบนออกมากเลยไอ้ข้างบนเนี้ยแบบรู้สึกเลี้ยวเลยมองลำบากนี่ไอ้ไอ้สี่เหลี่ยม
เออ อันไหน อ๋ออีสี่เหลี่ยมข้างบนอ่ะ
เออ
เขาเรียกว่าเป็นโครงสร้าง
มันมองลำบากว่ะ
โครงสร้าง
ไปครับผมเรายังไม่เจอเรือใหญ่เลยตั้งแต่เปิดเอ่อไอ้นี่มา
เจอแล้วเรือหนึ่งไม่เหรอที่เราได้น้ำแข็งมานี่ไงเรือสามอ่ะ part แรกเลยกลับมา
เออใช่ใช่แต่หมายหมายถึงว่า
part แรก
part สอง part สามเลยไม่เจอเลย
เออไม่เจอเลยหายไปเลย
เออไปครับผม โอ้โห
ว่าเราควรมีบ้านไหม
นี่แหละเรือเราเนี่ยแหละบ้านเรา เฮ้ยแต่แบบเฮ้ยเอาชิบหายแล้วช่องแคบมาริกา
โอ้โห
ถอยเลยนึกว่าเรือนึก
ถอยถอยไกล
นึกว่าเรือจะเล็ก
ถอยไกล
จริงๆอะเรือเรามันเล็กเว้ยมันไปได้แต่มันติดข้างล่างไง
เออข้างล่างยิงล่างเลย
ไปครับผมจริงๆอะ
บนบน
จริงๆเราไม่อยากสร้างเรือใหญ่แล้วเอาตรงๆไม่กลัวกลัวมันพังอีก
ลำบาก ลำบากเลี้ยวอ่ะ อยู่เรือแค่นี้เหรอ
เออเดี๋ยวค่อยขยายไปเรื่อยไง
เออต้องขยายเรือต่อเรือ
อันนี้ไม่เรียกอันนี้ไม่เรียกว่าเรือ
ต่อต่อเรืออีกว่าต่อเรือ
เอออันนี้เรียกว่าแพ
<laughs>
โอ้โห ถ้าขับไปนี่เจอพายุนี่นี่เผ็ดเลยนะ
ทำไมอ้าว อยู่บนเรือปะ
เดี๋ยวอย่าอย่าตอนนั้นกดลงอันนั้นอันนั้นอันนั้นอย่าเขาจอดเดี๋ยวกูจอด บึบจะกลับมาเห็นนะ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้ไม่รู้ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังทันยังทันอย่าเล่นแบบนี้อีกนะ
เฮ้ยแต่มันก็แบบเขาเรียกว่าความความเร็วในการกดขึ้นเรือ
เออ
เออ
พลาดมาทีจุกเลยนะ
เออนั้นนั้นเออน้องชานันบอกว่าเป็นผลแสงใช่ป่ะน้องเขาบอกว่าเป็นผลไอ้ได้บอกผลพระ
เออผลแสง เออผลผลพระ
เออเจอน้องไปทีนัดเถียงไม่ออกเลย
ไม่ออก มันแสงเหมือนกันอ่ะ
ผล เออมันสีเหลืองอะจบ
เออมันสีเหลืองมันเป็นแสง
เฮ้ยเรือลำนี้ว่ะต้องต้องปล้นต้องปล้น
ไม่มี ต้องปล้นจอด ปับ
ไป
อืมเดี๋ยวนะ เราคิดวิธีก่อนว่าเอาตรงนี้ได้ไหม
โอ้โห
เอาแล้วก็วาร์ปขึ้นไปตรงนี้ อ่ะจะมีกล่องพอดี
โอ้ โอ้โหโอ้โหสุดยอดนัดสุดยอด สุดยอดเลย ไป ช่วย
เกือบเกือบ
เกลือ กันให้ไง
อย่าอย่าเล่นแบบนี้อีก
เอาเมื่อกี้ยิงเหรอ
เออ เอ้าเหี้ยกล่องหายปะวะ
ไม่หายไม่หายอยู่ข้างล่างน่าอยู่ข้างล่าง
หายปะ เดี๋ยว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 
ผลฟีนิกซ์เรียบร้อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวครับ
โอ้โหเยอะว่ะเยอะเยอะเยอะ
อ้าว เดี๋ยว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 
การให้ต่อทางให้ไง
อย่าต่อทีหลัง
เฮ้ยยัดมันมาหาตูแล้ว
ยิงมัน
แช่แข็งบ้างเลยแช่แข็ง มาฆ่าสิ
ยิงมันยิงมันยิงมันฆ่ามัน
มาฆ่าสิ เร็ว ข้ารออยู่ มาคำเลยฮะ
โบ๊ท ไม่ได้เอา pickaxe มา
เอากล่องแล้วออกมาเลย
ตีกรง spawn ไม่ได้
ป้าออกมาเลย
แป๊บนึง
ยิง
โบ๊ทโบ๊ทยิงอะไรเดี๋ยว
ฮะ ยิงมันไง ยิง
โอ้โห ดีนะมีดาบดีนะมีดาบดีนะมีดาบ
นัดเร็วนัดเร็วอย่าช้าดิ
ดาบแดงดาบแดงดาบแดง ดาบแดงดาบแดงดาบแดงเว้ยดาบแดง
ส่งส่งน้ำแข็งไป การให้การให้การให้เดี๋ยวเปิดกล่องเลยเปิดกล่องเปิดกล่องนี่เปิดกล่องเปิดกล่อง
เปิดไม่ได้มีข้างบนไง
เออทุบเลยถือว่าสบายไหมขอบคุณยัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณก็ได้ครับ แม่งสร้างความลำบากคูณสอง
ให้ไปช่วยไหม
เออแตกเลยแตกแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วอ่ะ อ่ะ
อย่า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 เลดเลดไม่เอาไม่เอา
เอาเลดเลดโอเค ต่อทางไป
เฮ้ยโดดไปจะตกวะเนี่ย
ตก
บล็อกเกิน
อย่า อย่าเสี่ยงเลย
อย่าเสี่ยงเลยได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยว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  เออ
ฉันต้องทำ
บังทางอีกจะพุ่งออกไปอยู่แล้ว
<laughs> ทำ ทำอะไรสักอย่างแล้ว
โอ้โบทโบทได้เลย
ในตอนนี้ไม่แค้วไม่เข้ากันอ้าวมามา
กลับบ้านแล้ว ไปเร็ว
ฮะ เอา
<laughs>
โอเคถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ฮึบมา อ้า
แค่รอเธออยู่ตรงนี้ ทันเว้ยทันเว้ย
เฮ้ยเรือลำหลังเรือลำหลังไม่อยู่
ยังทันอยู่ยังทันอยู่
เดี๋ยวจอดเรือปั๊บเรานอนก่อนไหม
ฮะ
จอดเรือนอนก่อนน้องขอว่าพี่เมื่อไหร่พี่จะลงวันพีซ
อ่านี่ไงลงให้แล้ว
เราต้องเราต้องรีบมาแคสน้องทวงกันแล้วน้องทวง
เริ่มทวง
เริ่มทวง ไปฮะต้องนอนก่อนนะมันรู้สึกมันมืด อันนี้แบบจอดเรือชนเลย ชนเออชนเลยแต่มันไปไม่ได้วะชนเลย
เอางั้นเลยเหรอ
ชน
เอาจริงเหรอ
ชน
จบ
เฮ้ยเอ้า มันไม่ชนให้วะ
แมปแมปแมปโหลดอยู่
อ๋อมันโหลดอยู่โหลดอยู่
แมปโหลดอยู่แมปโหลดอยู่กระตุกเกิดการกระตุกนิดนึง
อ๋ออ๋อจะอืม
ทำไมของของบดอ๋อ
ฮึบเออจอดตรงนี้แหละนอน โอ้โห วาร์ปเหลือเกิน
แบบนี้ก็ได้นะ
มันวาร์ปครับ อ่า ไปเอามาเอามาไปใกล้หน่อย อ่า
เรียบร้อยไม่รอด
ยิงขึ้นมาดิ ยิงขึ้นมาดิเฮ้ยถึงวะ
เอ้ย
ถึงถึงถึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนัด
เรียบร้อย
เลื่อนเป็นอะไรวะ
เอาเดี๋ยว ต้องไปข้างล่างก่อน
โอ้ดูดิกว่าเรือจะถึง อืม
ฉัน เออ
อืม
เออจอดเถอะ
โอเค โอ้โหเสียง ตึ้ม
ตึมอะไรวะมีอะไรตึม
เฮ้ยโอ้โหอยากกระโดดมากแต่กลัวโดดไปแล้วไม่ถึง
ลืมอีกแล้ว
ฮึบ ฮึบ
ลืมอีกแล้ว
ฮึบเออ ข้ามมาแล้ว ข้ามมาแล้ว
โบท โบทไม่ตายได้ป่ะลืมไปเออ
บ๊ายบาย
แค่นั้นก็จบแล้ว
บ๊ายบายนัด
เรือ
ไปนะเพื่อน
ฮะ ไปไหนถึงแล้ว
เออ
<laughs> ไปไหน
จับขวางได้ไหมเข้าใจปะ
ฮะ ต้องถึงก็ต้องสร้างมันไหนมาต่อกลับบ้านเลย
ชอบ ชอบขวางกันใช่ไหมฮะ
เออ
เรือโดนปะ
รออะไรอ่ะ โดนวะโดนโดนนิดนึงโดนนิดนึง
จ้าเอหลันตา
เรามา
จ้าเอ
เราเอาทางออกก่อนเดี๋ยวเรือมันจะ อีกแล้ว
อืมสุดยอดเลย
อ่ะโอเค
สุดยอด โหใครคือกัปตันเรือดูด้วย กัปตันที่
เราต้องเราต้องหันมองจอโบ๊ทดีๆนะฮะตอนนี้ มัน
ต้องต้องปุ๊บปุ๊บมันขึ้นเลยอะ
มันต้องเออมันต้องมันเริ่มอันตราย
พร้อมสามสองฮึบปุ๊บฮึบฮึบอ่า
เออ <laughs> มันต้องไวมันต้องเกิดอาการไวนิดนึง
เขาเรียกว่าอยู่เป็น
เอ้ยเรือเรือติดเรือติด ไปฮะเรือต่อไป
ข้างนี้ต่อเลยเหรอ
เออ นี่เราแบบเป็นกลุ่มโจรสลัดของแท้
อืมปล้นทุกเรือจริงๆ
บายนัด
เดี๋ยวหาทางขึ้นดีๆก่อน
นี่ก็ได้มั้งนัด
ตรง นี้ ครับอ่า
นี่ก็ได้มั้ง
พวกองค์สปาวออกก่อนเลย
โอเคเรียบร้อยป่ะกลับ
ฮะ อะไรนะ
กลับ
ไว
เสร็จแล้ว
กลับมาแล้ว
ขวางกันจังเลยขวางกันจังเลย มา
ตกน้ำ
นัดมา
ทันทันทัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ทรมานในการขึ้นเรือแบบนี้ทรมาน
แล้วเจ้าเรือใหญ่ที่ดูเรือน้ำแข็งเนี่ย
นะเราปล้นไปแล้วนี่
สุดยอดว่าเรือน้ำแข็งโอ้โหดูดิเฮ้ยถือว่าเป็นอันตรายมากนะดูบล็อกเลยโอ้โหกว้างแบบ
อืม
โอ้โหสุดยอดครับ
โคตรน่ากลัว
สุดยอดไปเลย สุดยอดครับผมสุดยอดที่สุดโอ้โห
ใช่
ปลาหมึกมาทำไมเอาตรงๆแบบลบไปทิ้งเลยไหม
ทำไม่แหลกด้วย
ไปเรือต่อไปเมื่อไหร่เราจะเจอแบบกองทัพเรือแบบใหญ่ๆนะ
ในอีกสักพักนึงเดี๋ยวก็เจอ
นี่นัดมาต่อเรือไงแบบ นี่อย่างนี้เลยนัดใกล้ๆโอ้โห มีผลนี้รู้สึกดีฮะ
อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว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  โดนตีไม่ได้
ปานัดมากลับ
อ้าวโดนตีไม่เป็นไรเหมือนกันนี่
ใช่ผลเราไม่เป็นอะไร
กลัวทำไมวะ
อะไรมา
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอุดทางให้นะครับผมเดี๋ยวผมซ่อมเรือให้โอเคผมซ่อมเรือให้ ปาเอาไปด้วยนัด
วาง วางวางวางอ่ะ
ปาทุกคนจะไปกับเรา
เออ
ปา
อ้าวไปไม่ได้อ๋อนี่ไม่ยอมทุบบล็อกออก
อ๋อมันติดใช่ไหม
ใช่ บล็อกบล็อก
เรือเราต้องตัดพวกคุณทิ้งแล้วคุณ เอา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 ไปคนหนึ่งเอาไปสักคนหนึ่ง
ไป
มาเอาไปกับเราด้วย พร้อม สามสองหนึ่งอ่า
อ่าไปเอามันจมน้ำไปแล้ว
บายบายขอให้เอ่อขึ้นเรือ
สุขภาพแข็ง
ขึ้นเรือยังปลอดภัยในวันปีใหม่นี้ ทุกคนมันก็ตามเรามา รอฉันด้วย ไปครับเฮ้ยเรือนี้ปล้นยัง
ลุงหมวกฟางรอข้าด้วย
เรือนี้ไม่ปล้นยังยังไม่ปล้นเรือนี้ไม่ปล้น มาปะ
ไม่ปล้นเหรอไม่ปล้นไม่ได้แล้ว
เออ
หมั่นไส้
โอ้ยโอ้โห เจ็บ
มีไหม เออเป็นไงพอดีไม่โดนด้วย
ถ้าโดนก็น่าดู
<laughs>
เฮ้ยผลนี้แบบไม่ต้องมานั่งทุบของครับผมโหดีมาก เฮ้ยนัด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 ใจเย็น
เร็วดิกลับมา
อืมอืม
เร็วกลับมายัง
แป๊บนึงเก็บของก็เดี๋ยวไปทำเรือ ดันจังเลย ดันจังเลย
เร็ว
ดันจังดัน
รีบขึ้นเดี๋ยวเคลียร์ให้
ดันดันจังเลยดันจังเลย
รีบขึ้นเดี๋ยวเคลียร์ให้ ครับ อ้าวเรือเรา
นัด
เฮ้ยไม่เป็นไรเรือเรามันอยากมีไม้มั่ง
ป่ะ
เฮ้ยมีคนตามเรามาด้วย
เฮ้ยได้ tier สองมาเยอะมากเลยเนี่ย
มี tier สองเหรอ
นี่ไง
นี่มีแต่กล่องกล่องได้มา ปล่อยไหมดิ ที่มียังจะมีเสริมน้ำแข็งให้เรือเนาะ อะไรวะติดอะไรอ่ะ
ติดแล้ว
โอ้เกือบ
ไปไป
มันจะได้ก็ได้เนาะ
ขอเรือลำใหญ่สักสักสักลำได้ไหมก่อนจบ part อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืมขอแบบลำเบ้ง
อยากจะเปิดกล่องเลยให้นัดเปลี่ยนผลอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่ไม่เปลี่ยน
<laughs> แต่ก็นัดบอกว่าผลนัดบอกนัดบอกว่าผลผลแสงเป็นผลขี้โกงมากเลย
ใช่เหรอ
เออเขาบอกเป็นผลโคตรขี้โกงอ่ะ
แสดงว่าเราโชคดีใช่ไหม
ใช่
แล้วเราตกใช่ไหมเราไม่ตก
ไม่ตกไม่ตกจะถึงเรือก็นี่
เฮ้ย
โอเค
เอ
ไปฮะเฮ้ยนี่แบบการขึ้นเรือเรานี่แบบ
ชิลมากอ่ะ
easy easy มาก
เราควรเปลี่ยนผลไหมให้น้องๆให้น้องๆให้น้องๆโหวตดิ
ให้น้องโหวตเอาเรือลำนี้พ้นไปแล้วอะ
มาแล้วเหรอ มันมีรอยพังด้วย
เรียบร้อยตัดหัวเรือเราเลยจบจบง่ายดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ขวารอ
ไปเฮ้ยเรือลำนี้เราพ้นมาแล้วเนี่ยไปไกลๆหน่อยไหม
ไป เออตรงให้ยาวเลยตรงยาว
มุ่งหน้าสู่แกนไลน์
แกนไลน์ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาแกนไลน์ไม่เอาแล้ว
ทำไม
เชยไปแล้ว
สู่อะไร
New World เอ
New World โลกใหม่โลกใหม่ <laughs> โลกใหม่
อ ใหม่ เราต้องไปโลกใหม่แล้ว แกนไลน์มันเริ่ม
แต่ถ้าโลกเก่าอ่ะ
โลกเก่าก็อาจจะเป็นพวกเบาหวานความดัน
<laughs> นี่คนละโลกนะ
<laughs>
<laughs> เอามันเล็งด้วยไหมโลกเก่าเนี่ย ไปบอกไปว่านัดเป็นโรคหวานความดันเนี่ยเป็นโรคเก่าของนัดไง
ฮะ อืมใช่เปล่า
เก่าภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรนัด
ฮะ
เก่าภาษาอังกฤษ
นั่นไง
<laughs>
<laughs> อย่าเล่นได้ไหมมุกอังกฤษนี่เลิกเล่นได้ไหม
เฮ้ยเราต้องมีความรู้ดิสอนน้องสอนน้องเฮ้ยเรือสองลำวะ มันมีเรือสองลำครับ อืมโค้งอืม
แม่นได้แม่นมากโค้งได้แม่นมาก ชนทุกเม็ด
ไปนัดลงก่อนเลยเฮ้ยเราแวะตัดไม้หน่อยดีกว่า จอดหน่อย
โบ๊ทเรือนี้เดี๋ยวไปเรือนู้น จะได้ไว
โอเคตัด โอเค ถอยหลังหน่อยเรือมันติด
ๆใช่ ควรถอยหลังหน่อยเออ
โอเค
มาคนละเรือ
อะไรของ อะไรอะไรฮะ
ถึงบ่เนี่ย
เอ่
หนึ่ง
อ
สอง สามวับไม่วับเอาวับ แสดงว่าถึง
โอ้โหเสียงแบบตึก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  โอ้โหเกือบโดนกล่อง
เรายืนตีแบบนิ่มๆ
ใช่ผลเราแม่งสุดยอดมาก สุดยอดมากเลย โอเคครับ
มีวิธีหนึ่งที่นิ่มกว่า
อะไร
ลองดูได้ไหม ไหนๆมันไม่ใช่เรือใหญ่
ครับลองดูอะไร
ลองดูได้ไหมล่ะ
ฮะ
ลองดูแบบอย่างเงี้ย
อ่ะ
บึ้มไปเลย
อ่ะ
แล้วเรามาดูของที่เก็บกันว่ามัน
เรียบร้อย
drop drop
โอเค
ว้ามีวิธีเก็บไวกว่านะ
แต่ก็ลงไปเก็บแล้วก็จมน้ำอ่ะแต่อยู่ติดเกาะไม่เป็นไรหรอก
ฮะ เออใช่
อยากลงน้ำอยากอยากลงน้ำบ้างวะ
ลองดู <laughs> อยากสูดอากาศไปในน้ำเหรอ
เขาบอกว่าลงน้ำมันจะหมดแรงเว้ยในหนัง
ถ้าในหนังใช่ในหนังจะไม่มีตายในแป๊บเดียวเอง
หมดแรงไม่ตายมันจะหมดแรงเฉย เออ บึ๊บมา
ตัดไม้เหรอ
ตัดไม้
เป็นเป็นเป็นโจรสลัดที่รวย
เออ
พวก
ลูฟี่มันไม่มีตังค์นะเว้ยรู้ป่ะ
ฮะ
ลูฟี่เป็นโจรสลัดที่ไม่มีตังค์นะเว้ยไม่มีสมบัติอยู่ในเรือสมบัติของมันคือพวกพ้อง
ใช่ ใช่
แต่นามิมีนะ
แต่นามิมีนะ
แต่นามินามิก็ไม่ค่อยมี
นามินามิโอ้ยมีบานเลยนะ
นามิเป็นคนเป็นคนเก็บแต่ปล้นแล้วมันก็หายตลอดไง
เออหายตลอด
ใช่ปะล่ะ
เอาเอาเอาไปซ่อมเรือ
เอาไปซ่อมเรือหมด
เออ ก็เอ่อนามิเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เก็บเงินเก่งที่สุดแล้วล่ะนะครับแต่ก็จะ
มันไม่ได้เก็บเงินเก่งงก
ปล้นงกเออมันไม่ใช่คำที่ นามิงก
<laughs> ใช่ใช่ใช่คำว่าเก็บเงินเก่งไม่ได้งก
นามิมันงกนะแต่มันก็เป็นผู้หญิงที่ตอนนี้นามิไว้ผมยาวแล้วด้วย
เออ ใช่
นะฮะ
แล้วตอนนี้ สามร้อยซีซี ยิ่งกว่าอารยาย
ใช่ นามินี่สุดยอดครับ นามิเป็นตัวที่แบบ ขุนทุกอย่างได้
อืมได้
ได้แล้วนี่ลงน้ำปั๊บหมดแรง
แต่คนที่ได้กว่าคือ
เห็นไหมโดดไม่ได้ปะ
ฮะเออ
โดดไม่ได้เห็นไหม
โดดไม่ได้ แล้วลองเพื่ออะไรเพื่อเพื่ออะไร
เนี่ยขึ้นได้อยู่แล้วไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
เออซี
เราเป็นผลที่เราแบบเราฆ่ากันเองไม่ได้ด้วยนะ เป็นผลที่แบบฆ่ากันไม่ได้อะ
แล้วก็ทำอะไรใครทำอะไรเราก็ไม่ได้
ก็คือต้องเอาก็คือตามหนังครับก็คือผลพวกนี้มันมันฆ่าไม่ได้อยู่แล้วเราต้องจับอย่างเดียวจับขังคุกเลย
มีอันนึงทำได้
จนกว่า จนกว่าจะแก่ตาย
มีทำหนึ่งทำได้ลองดูป่ะว่าเราโดนไหม
อะไร
ไอหินไคโล
มีเหรอ
นี่ไง
เออไหนนั้นมาลองดิ
ลองยิงดู
แล้วขอยิงขอยิงอย่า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 
นี่อะโดนเห็นนะ
เออหินไคโลยิงได้วะ
เอาแล้วล่ะ
มีหินไคโลกับฮาคิที่
แล้วชักยังไงอะ
จับได้
ไคโล
ฮะเอาไม่ใช่เอานี่ออกไป เออนั่นแหละให้หยิบปืนธรรมดายิง
ไคโล หินไคโลหินไคโล
เออจะตายจะตายจะตาย
ที่จะตายแล้วเดียวเหรอ
เปล่าเลือดมันมันจะหมดอยู่แล้ว
อ่ะอาหาร
เออเอาเอาหายไปกินบ้าง
คือแล้วก็ไหล เฮ้ยหินไคโล
เพราะการเก็บทรมาน
นัดจากตายเพื่อน
อย่า
นัด
แอะ
นัด
บอส
ถ้าหลุดมือไปอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยนัดหลุดมือ
กูพังเรือเลยกูพังเลย ยิงพังเรือเลยก้มรอยิงเลย
ธนูปักเข่าเนี่ยเขาเรียกว่าธนูปักเข่า
ฮะ อ๋อ
มา อืม
ทีหลังอย่าเล่นทีเผลอ เกือบ
มานอนนอนนอน อะไร
โอเคครับ ขยับเรือหมุน นิดนึงนอน
นอนไงได้แบบออกเรือตอนเช้าไง
อ๋อ
เออออกเรือแต่เช้า
ตอนคืนไม่ค่อยชอบออก ทันอยู่ทันอยู่
เออมา เฮ้ยเรือลำนั้นปล้นแล้วใช่ไหม
แล้วก็ชน ปล้นหมดแล้ว
ตอนนี้ครับพวกนงพวกนี้แทบไม่ได้มาเล่นเลยนะครับนี้เปลี่ยนเวลานอนนะครับ
ใช่ เป็นเวลานอนแล้ว
ทำไมวันนี้แบบเรือมันกระตุกกระตุกวะนัดโหลดอะไรวะ อัปเดตโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหนัดว่าทำไมเรือกระตุก โอ้โห
เพียบเลย
โอ้โหลื่นเลยดิดูดิโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย แหมโหลดเต็มกำลังด้วยนะ แล้วก็ว่าเผื่อโหสิบแปดทีนี้ไอ้นั้นมันนั้นมันคือบอกอะไรมันอัปเดตใช่ปะ
อืมได้
อัปเดตเกมเป็นสิบเลยครับโอ้โหเปิดมาทีโอ้โห ฉากเมื่อกี้ทุกคน
อืมอืม
เฮ้ยเรือนี้ปล้นยังวะ
น่าจะปล้นแล้วล่ะ ท้ายเรือโบขนาดนั้น
เฮ้ย
ทำไมท้ายเรือเป็นงั้นล่ะ
กองสปาวมี
ทำไมท้ายเรือเป็นงั้นอ่ะ
ยังยังยังไม่ปล้น นัดลุย
ทำไมท้ายเรือเป็นอย่างนั้น
ไป
เอ้ยกง เท่อะ
ไปนัดไป
ไม่พังด้วย
แปลว่าเรือข้างหลังมันนี่มันล่องหน
กงกระเป๋าไม่พัง
ไปนัดไป
เออ
อ่าเนี่ยนัดนัดเฉยนัดเฉย มาอย่างนี้ตรงกลางตรงกลาง มาตรงกลางนี่ก่อน
ขึ้นเลยได้ไหม
เออขึ้นไปเลย
อ้าว ยิงไปไหน ว่ายิงไปไหน
โอ้โห
ชัดเจน เอาตีกันนานๆเลยฮะ
เอาไป
ใช้วิธีเดิมไหมวิธีเดิม
เออ
อ้าวรอ reload รอ reload reload แล้วเราก็ลงเก็บ พับนี่ไงได้ละ tier สอง
แล้วก็แชร์นัดเดี๋ยวนัดตาย
แล้วเราก็ฮะแช่อยู่เหรอ
อืม
เดี๋ยว รู้สึกว่านี่หมดอันนี้หมดนี่หมดฟิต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 นะโอเค
โอ้โห แล้วจะออกยังไง
ฮะ นี่ไงเราเราแม่นอยู่แล้วเรื่องการแบบนี้
โอ้โห
ซับอ่ะ
ดีที่เป็นฟิตแมนอยู่
เอออันนี้ไงเสียงบนอยู่ ยะ
อยู่นี่ข้างหลัง
ก็คือจะยิงขึ้นไปแล้วยิงทำไม ขึ้นไป โอเค
อ่า ได้อะไรมาเมื่อกี้
ได้กล่อง tier สอง อยากได้ tier สามบ้างแล้วอ่ะ
เออเบื่อ tier สองต้องไปนั่งหาทองเอง
เออ เสียดาย
บ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บจุ๊บ see you again
สงสารเรือนะ ที่จริงมันนะ mod นี้น่าจะแบบว่ามีคนแต่ง เติมแล้วแบบว่าไม่ต้องนั่งก็อยู่บนเรือได้
อืม เออในอนาคตน่าจะมีแหละ
น่าน่าจะเฟี้ยว
แต่เวลาขับมันก็จะเลื่อนไง
อืม
Minecraft พัฒนาได้เรื่อยๆนะครับผม
แต่ถ้ามันได้แบบนั้นนะ
โอ้โหเดินเดินสร้างของทั้งวันเนี่ยเดินตกแต่งเรือ
แต่งเรือไปด้วย
ไอคนขับที่ขับเมื่อยเลย
<laughs> เจอเรือไหนแบบมันๆเนาะยิงแม่งก่อนเลย
ยิงเออยิงเลย
ไม่ต้องมานั่งรอจอด
ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นเขาอะ
ใช่
เขาที่มีโจรสลัด ยังไม่เจอเลยโจรสลัดเลยนะ
เจอเคยเจอไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคิดจะพุ่งก็พุ่ง
เรียกว่าเรือติดเทอร์โบ
โอ้โหโอ้โห
นี่ไง
โอ้ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
บ๊ายบายฮะตอนนี้จอผมไปแล้ว ตกโลกแล้ว เกิดการตกโลกเรามองเห็นทั้งหมดนะฮะว่าข้างล่างมีแร่อะไรบ้าง แล้วเนี่ยเราเราต้องหันหน้าดีๆก่อนเราต้องมองมองจอโบนนะฮะหมุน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 
เออ เออ เฮ้ยเรื่องนั้นแช่แข็งไว้แล้ว
หมุนหมุน
เฮ้ยตรงนี้อะ
ปึ๊บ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 เอาเลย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 
ลำนี้อะลำนี้อะ
โอเคกลับมา อะ เรือลำนี้น่าจะยัง เพราะตอนนี้ทุกเรือแล้ว ขอบคุณครับโบท
มัวขยับเล่นเองครับทำใจ โอเค จะไปยังไงวะเนี่ย
เป็นการทรมาน
จะไปยังไงวะเนี่ย
อ้าว เราต้องยิงขึ้นเรือใครสักคน ขึ้นเรือมันเลยแล้วกัน รุ้มนะ นี่
ฮึบอืม
โบ๊ทรีบๆขึ้นเลย
พี่แอ๊กอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เอ้าขวานอยู่ไหนวะ
ขวานไม่มี
เฮ้ยขวานแตกเหรอ
น่าจะ ใช่แล้ว เอา
อู้น้ำอุ้ยเห็นน้ำ
เฮ้ย อุ้ยนะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวโบ๊ทเร็วหลุดแล้ว
โอ้สบายมากเลยใครก็ทำอะไรเราไม่ได้
เฮ้ยน้องๆบวชแล้วเราควรเป็นผลไหม ไปกับเรือ
แช่แข็งมันก่อน แช่แข็ง
ใช่แข็งเหรอ
อยากตายน้องอยากตายน้อง เรียบร้อยแล้วมันก็
ไม่ดับแสงตีสองทีเอง
มันก็ตายอยู่ข้างในโอ้โหเยอะอะ มองหน้า มองหน้ามองหน้ามองหน้า
ยังยัง
มองหน้า
มันนะ
มองหน้า อยู่นั้นไปซะ
อย่าว่าแต่เขา
เราก็ออกไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรแถว ชึบ เราจะเห็นบนแล้ว โอ้ย แน่แน่แน่นั่น เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรเล่นอะไรเนี่ยโอ้โหจะตายจะตายตายเออพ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 อ
เฮ้ยหินนี่แม่งแรงจริงอ่ะโคตรแรงอ่ะ
แรงจริงแรงมาก
เออหินไคโลแม่งแรงมาก ถ้าหินหินไคขีดอ่ะ
นะ
จะจะแรงป่าวะ
ใครขีดน่าจะเบากว่าโลหน่อย
<laughs>
ดีนะดีนะรู้คืออะไรโอเค น่าน่าจะเบากว่าโลหน่อย
โอเคเดี๋ยวเราปล้นอีกสักลำหนึ่ง
โอเค
นะฮะลำสุดท้ายแล้ว แล้วก็ part หน้าจะไปหากุญแจแล้ว
อืม
นะรู้สึกว่ากล่องกล่องเริ่มเยอะ
กล่องเริ่มเยอะไปละ
ใช่อยากจะได้กล่องใหม่นะฮะเฮ้ยตรงนั้นเป็นไรภูเขาโอเค
เรียกกันทั้งหมู่บ้านเลยเรียกกันได้ทั้งหมู่บ้าน
เดี๋ยวโหแบบแบบเปิดมาเจอผลเอสนะเอาผลเอสป่ะ
ฮะ
ยอมตายเอาผลเอสเลยป่ะ
ไม่ ให้ผลอะไรก็ไม่เอา
<laughs> ผล ผลเอสทำอะไรไม่ค่อยได้มันลงเรือไม่ได้
ส่วนมากจะพังอย่างเดียว
เออ
สายทำลายล้าง ก็พอผลเนี้ยผลนี้ก็ออกแนวทำลายล้าง
แล้วผลพี่ลูฟี่อ่ะผลพี่ลูฟี่อ่ะ
เออยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ที่มัน พี่ลูฟี่ก็เป็นผลเดียวกับผลเอสอ่ะ
พี่ลูฟี่พี่ลูฟี่อ๋อชาโบชาโบ
เอสเออซาโบเอสมันตายไงเอสตายเราก็ไปกินแต่
เอสตายอ่ะเออ ชาโบมันไปเอา
แต่แม่งเท่มาก
โอเค
มันเหมือนเป็นผลตระกูลพี่น้องอ่ะตระกูลลูฟี่แต่
แต่แต่เห็นก็บอกว่าเอสยังโหดเท่าเดิมเอ้ยซาโบได้ไปโหดกว่าเอส
โหดกว่าเอสใช่
โอเอส
เพราะซาโบแม่งมีอาวุธ
อืม
อาวุธไม้เท้าอ่ะแล้วแล้ว
ใช่
skill แบบการต่อสู้แม่งเปลี่ยนอ่ะ เอสนี่แบบพลังมือ
แต่แต่ทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใครโหดสุด
อ่า
ลูฟี่
ลูฟี่ใช่เกียร์สี่แล้วตอนไอ้นี่ภาคล่าสุดแล้ววันพีชไลโกเนี่ยวันพีชไลโกสักอย่างเนี่ย
วันพีชวันพีชเออ
ฟิล์มโกอะไรสักอย่างเออ
ฟิล์มโกเออฟิล์มโก
นะฮะก็เป็นผลที่ สู้กับอ่าผลทองหนังออกมาแล้ว spoil ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม
เป็นเป็น
ออกมานานแล้วล่ะ
ใช่เป็นเป็นที่ลูฟี่สู้ผลทองคำ
ใช่
นะครับผม ลูฟี่นี่โหดมาก
แต่ลูฟี่เขาสูสีกับคนเดียวเท่านั้น
เออ
ฟลามิงโก้
ใช่
ไม่รู้ตายกันยังคู่เนี้ย
อย่าง โดฟามิงโก้โดนจับไปแล้ว
ใช่ ตอนนี้เราก็ไปไหนไม่ได้แล้วติดค่ะ นัดติดใบบัวบกค่ะ ติดใบบัวบกค่ะ
ถอยดิถอย
นัดลงไปนี่นะ
ลงไปยังไงเดี๋ยว บนแล้วโบขับเข้ามาทำไม
ก็ไม่คิดว่าจะดูดูจะคิดว่าไม่คิดว่ามันก็เห็นขับมามันลื่นๆเห็นป่ะเมื่อกี้ก็ไม่คิดว่า
บน จอดได้จอดเรือ
อ่ะอ่ะ
จบทุกคนตกน้ำหมด จอดเรือดิ
เดี๋ยวนี่กำลังไปได้แล้วเนี่ย
ไปแล้วเหรอ
โอเคไว้เจอใหม่ part หน้าแล้วกันไม่ปล้นแล้วครับเดี๋ยวทางออกนี้ก่อนโอเคก็อย่าลืมกดไลค์
ไม่พ้นแล้ว
subscribe ให้ผมในช่องที่ขึ้นอยู่ช่องนัดนะครับอยู่ใต้ description ด้วยนะครับผมก็ไปกด
ครับผม
subscribe ช่องนัดด้วยนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ผม see you again
เจอกัน
เจอผลปีศาจบ๊ายบาย